ความทรงจำในระยะยาวของเรา เฮ้ย ถ้าคุณลองมองเรื่องกฎแรงดึงดูดสิ เพียงแค่คุณทำให้ฮิปโปแคมปัสแข็งแรง คุณเพียงแค่นึกในสิ่งที่คุณต้องการ แค่ครั้งเดียว มันจะติดตัวคุณระยะยาว คุณ get ไหม คำว่าอัตโนมัติมันคือแบบนี้ คุณ get กันหรือยัง ฮิปโปแคมปัส นะ อ่า สวัสดีครับ อ่า สวัสดีทุกๆท่านเลยนะ <coughs> นะครับ <coughs> อย่าเพิ่งลบเลยค่ะครูนะ ตั้งใจฟังนะ ผมไม่ได้การันตีนะว่าผมจะไม่ลบนะครับ นะ เพราะว่ามีคนเนี่ยก๊อปคลิปผมแล้วก็เอาไปทำคอร์สสอนกันเต็มเลยนะ อ่า นะ ซึ่งจริงแล้วคอร์สผมอะมันลึกกว่านี้มาก แต่คุณมาสอนเนี่ย งูงูปลาปลาแล้วมาทำให้คนเสียความรู้สึกกันเปล่าๆ เพราะแค่ฟรีๆของผมก็ลึกมากแล้วอะ ลึกจนเขาต้องก๊อปไปทำเป็นคอร์สอะนะ ความจำเนี่ยที่คุณจดจำในระยะสั้น มันจะจัดการให้คุณจดจำในระยะยาว มันจะจัดระเบียบจัดเก็บข้อมูลเป็นเหมือนไฟล์ให้เป็นระเบียบ และมัน